สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BarBar Bar เช่นเคยนะครับ ผมก็มาชวนทำค็อกเทลกันที่บ้านนะฮะ ซึ่งค็อกเทลในวันนี้ที่จะทำมันก็คือ Blue Margarita นะครับอ่ะซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ช่วงแรกๆของช่อง BarBar Bar เลยนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะมันภาพและเสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัด หรือว่าอาจจะพูดเร็วไปพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำรีเมคให้นะครับ เป็น Blue Margarita Remake เพื่อที่จะให้ภาพชัดขึ้น เสียงชัดขึ้น แล้วก็ close up เข้ามาใกล้ๆ เพื่อให้เห็นส่วนผสมและวิธีการทำชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเราต้องเตรียมอะไรนะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนครับเตกิล่าครับ อย่างที่สอง Blue Curacao นะครับ อย่างที่สามเป็นน้ำมะนาวนะครับ คั้นสดเลยนะฮะ อย่างที่สี่ก็เป็นไซรัปนะครับ น้ำเชื่อมนะครับผม อย่างที่ห้าขาดไม่ได้ก็เป็นเกลือนะครับ ส่วน garnish นะฮะ เราก็จะใช้มะนาวเนี่ยครับ สุดคลาสสิกนะครับ ก็คือ lime wheel นั่นเอง หรือเราเรียก lime slice ก็ได้นะครับ ส่วนแก้วนะครับ ก็จะใช้แก้วมาร์ตินี่นะครับ หรือแก้วกู๊ปก็ได้นะครับผม โอเค ส่วนผสมครบ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนำแก้วนะครับ ไปริมเกลือนะฮะ โดยใช้มะนาวนะครับ ลูบปากแก้วนะครับ แค่ครึ่งเดียวก็พอนะฮะ นี่ฮะ ครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ เริ่มด้วยเตกิล่านะครับ ทั้งหมด สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผม ต่อด้วย Blue Curacao นะครับ สิบห้า มิลลิลิตร ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ สามสิบ มิลลิลิตร ครับ น้ำเชื่อม สิบ มิลลิลิตร นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับ พร้อมเชคเหมือนเดิมนะครับ ก็มารินใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ มา decorate ด้วย lime wheel ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้คุณก็จะได้ Blue Margarita เย็นๆ สีฟ้าฟุ้งฟิ้งชื่นใจไปทำดื่มที่บ้านแล้วนะครับผม